สาเหตุหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขนั่นคือการที่เราจะต้องเชื่อมั่น และก็ศรัทธาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดีทั้งสุขและก็ทุกข์นั้นย่อมมาจากการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นและเมื่อใดก็ตามที่เราพบเจอกับความสุขและมีความพึงพอใจนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรากล่าวนะครับซึ่งคำกล่าวนี้เป็นคำกล่าวที่มาจากการรายงานของท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านนบีก็จะกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบิเนียมะติฮิตะติมมุสศอลิฮัต อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีบิเนียมะติฮิตะติมมุสศอลิฮัต นะครับ ในความหมายของคำกล่าวของดุอาบทนี้นะครับมวลการสรรเสริญ เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความโปรดปรานของอัลลอฮฺผู้ทรงทำให้ ความดีนั้นสมบูรณ์ฉะนั้นท่านพี่น้องครับเมื่อเราพบเจอสิ่งใดก็แล้วแต่นะครับและสิ่งนั้นทำให้เรามีความพึงพอใจนะครับและให้เรากล่าว ถ้อยคำเหล่านี้เพื่อเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับมวลการสรรเสริญ เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ความโปรดปรานต่างๆมากมายนะครับผู้ซึ่งทำให้ความดีนั้นสมบูรณ์ฉะนั้นนะครับความดีต่างๆที่เกิดขึ้นย่อมมาจากการเชื่อมั่นและก็การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงว่าสิ่งนั้นเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา